ท่านทั้งหลายครับ เมื่อวานนี้ได้พูดถึง ภัยชนิดหนึ่ง ก็คือภัยจากจระเข้ ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบ ถึงภัยที่เกิดจาก อาหารการกิน อาหารการกินนั้นถือว่า นอกเหนือจาก เป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตของเราแล้ว หากปฏิบัติไม่ดี วางตัวกับมันไม่ถูก มันก็สามารถที่จะเป็น ภัยเป็นอันตรายที่จะ เข้ามาสู่ตัวเราได้ โดยเฉพาะในความเป็นพระ ก็ตาม หรือแม้ในความเป็นฆราวาสก็ตาม ทั้งเรื่อง สุขภาพร่างกาย ทั้งเรื่อง การติดในรสชาติ ของอาหาร ซึ่งก่อให้เกิด โรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของเรา อันนี้คือ คุณหรือโทษของ อาหาร เพราะฉะนั้นอาหารที่จะมีประโยชน์ที่จะมีคุณได้อย่างแท้จริงนั้นต้อง ใช้หลักโภชเนมตัญญูตาก็คือรู้จักประมาณ รู้จักประมาณใน การบริโภค ไม่มากจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไป แล้วการพิจารณาถึง คุณค่าแท้หรือคุณค่าเทียมนั้น จึงเป็นเรื่องสำคัญในทางพระศาสนา พระพุทธองค์นั้นทรงวาง หลักให้ชาวพุทธโดยเฉพาะพระ เมื่อจะบริโภคใช้สอย ปัจจัยอะไร ก็ให้พิจารณาเสียก่อน เวลาทำวัดเช้าเวลาทำวัดเย็น เราจะมีบท อยู่สามบทที่เรา คุ้นหูคุ้นตา หรือสวดอยู่เป็นประจำ ในตอนเช้า มีบท ตังคณิกะปัจเจเวกขณะ ซึ่งเราสวดไปก็อาจจะไม่รู้ความหมาย มีบท ตังคณิกะปัจเจเวกขณะก็คือบท ปฏิสังขายโย บทธาตุปฏิกูลปัจเจเวกขณะก็คือบท ยถาปัจจยังปวัตตมานัง แล้วก็อีกบทหนึ่งตอนเย็น ที่เราสวดทำหลังทำวัดเย็น แล้วก็นำมาสวดในตอนเช้ามืดนี้ก็คือบท อตีตปัจเจเวกขณะ หรืออัจฉมยา การพิจารณา ในบท ปัจเจเวกทั้งสามอย่างนี้ ถือว่าเป็นการรักษาศีลอีกข้อหนึ่ง ศีลที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปนั้น นอกเหนือจาก ศีลสิกขาบท สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อที่เรารักษาแล้ว ยังมีศีลอีกหมวดหนึ่ง ที่ก่อให้เกิดความ บริสุทธิ์ ก็คือปาริสุทธิศีล ซึ่งในหลักสูตรของชั้นนวกาศหรือนักธรรมชั้นตรีก็คงจะมี มีเรียนอยู่ในหมวดสี่ ท่านทั้งหลายก็ อาจจะเรียนถึงแล้วหรือยังไม่เรียนก็ ลองไปเปิดดู ในหมวดสี่นั้นมีปาริสุทธิศีลสี่ ปาริสุทธิศีลสี่นั้นปาริสุทธิศีลก็คือศีลคือความบริสุทธิ์หรือว่าศีลที่ ทำให้เกิดความบริสุทธิ์ เรารักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อรักษาไม่ได้ วิธีการที่จะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้รักษาเพียงสี่ข้อ รักษาสี่ข้อได้ก็ยิ่งกว่า ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือปาติโมกขสังวรศีล ปาติโมกขสังวรศีลก็คือ ความสำรวมในพระปาติโมกข์ เว้นจากข้อที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม ทำตามข้อที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามไว้เราไม่ทำ สิ่งไหน ที่พระพุทธเจ้า ทรงแนะนำทรงชี้นำให้ประพฤติปฏิบัติ เราก็ประพฤติปฏิบัติในสิ่งนั้น นี้จัดได้ว่าเรารักษา ปาติโมกขสังวรศีล สำรวมในพระปาติโมกข์ เรียกว่าเชื่อฟัง คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การรักษาศีลตามสิกขาบทต่างๆก็ถือว่าจัดเป็น ปาติโมกขสังวรศีล ประการที่สอง อินทรีย์สังวรศีล อินทรีย์สังวรศีลก็ศีลคือความสำรวม อินทรีย์ สำรวมอินทรีย์ ระวังไม่ให้บาปไม่ให้อกุศลเนี่ย มันครอบงำ เมื่อรับรู้อารมณ์ด้วยอินทรีย์ทั้งหก อินทรีย์ในที่นี้หมายถึง อวัยวะ ภายใน ตาหูจมูก ลิ้นกายใจ ถ้าเราสำรวม อวัยวะเหล่านี้ได้ถือว่า สำรวมอินทรีย์เป็นอินทรีย์ สังวรศีล ศีลที่เกิดจากการสำรวม ตาเวลาเห็นรูปสำรวมหูเวลาฟังเสียง สำรวมจมูก ไปจนถึงสำรวมใจในเวลาคิดเรื่องราวต่างๆ ซึ่งอินทรียสังวรศีลนี้ก็คงจะได้พูด เกี่ยวโยงอยู่ เป็นประจำให้ท่านทั้งหลายได้ฟังได้กำหนดไว้ก่อน ประการที่สามอาชีวะปาริสุทธิศีล ศีลคือความบริสุทธิ์แห่ง อาชีวะก็คือเลี้ยงชีวิต โดยทางที่ชอบ ไม่ประกอบอเนสนาก็คือการแสวงหา ที่ไม่เหมาะสมไม่สมควรต่างๆ อันนี้อาชีวะปริสุทธิศีลอาชีพก็เป็นศีล และสุดท้ายที่สุดในปาริสุทธิศีลสี่ข้อที่สี่ก็คือ ปัจจัยสันนิสิตศีล ปัจจัยสันนิสิตศีลนั้นก็คือศีลที่เกี่ยวกับ ปัจจัยสี่ ก็คือการ ปัจเจเวกหรือว่าการพิจารณา การพิจารณาเวลา ใช้สอยปัจจัยสี่นั้นให้เป็นไปตาม ความหมายและประโยชน์ของสิ่งเหล่านั้นไม่บริโภค ด้วยตัณหา ถ้าเรารู้จักพิจารณาปัจจัยสี่ จะเป็น จีวรเครื่องนุ่งห่มก็ตามอาหารบิณฑบาตก็ตาม ที่อยู่ที่อาศัยก็ตาม เภสัชหยุกยารักษาไข้ก็ตาม พิจารณาและใช้สอยสิ่งเหล่านี้ ให้เห็นจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของสิ่งเหล่านี้ นั่นถือว่าศีล อีกข้อหนึ่งที่เกิดจาก ปัจจัยสันนิสิตศีล ศีลที่เกิดจากการพิจารณา ปัจจัยสี่ ซึ่งจะนำมาพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้ เรียกว่าเป็นศีลข้อหนึ่งในปาริสุทธิศีลสี่ ปัจจัยสันนิสิตศีล ก็คือศีลที่เกี่ยวกับปัจจัยสี่ก็คือการพิจารณา ทีนี้บทพิจารณาที่พระพุทธองค์ทรงวางเป็นแบบไว้ อย่างที่พูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเมื่อกี้ มีอยู่สามบท บทปฏิสังขายโยนิโส บทยถาปัจจยัง บทอัจฉมยา เราจะเห็นแต่ละบทแต่ละบทนั้น มีอยู่สี่ท่อนด้วยกัน มีเรื่องของจีวร มีเรื่องของบิณฑบาต มีเรื่องของ เสนาสนะ มีเรื่องของคิรานะ เภสัช นั่นหมายความว่า เป็นปัจจัยสี่นั่นเอง ปัจจัยสี่จีวรก็คือเครื่องนุ่งห่ม บิณฑบาตก็คืออาหารการกิน เสนาสนะก็คือที่อยู่ที่อาศัย แล้วก็ คิรานะปัจจัยเภสัชก็คือ ยารักษาโรค สี่อย่าง ในบทพิจารณานั้น เราสวดกันเป็นประจำ ปฏิสังขาโยนิโส จีวรังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมะกสวาตาตปะสริงสปะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะหิริโคปินะปฏิชาธนถัง หรือในบทอัจฉมยาเราจะเห็นเนื้อความที่ เหมือนกัน ต่างกันแต่คำหน้า บทอติตะปัจเจเวกขณะ อัจฉมยาปัจเจเวกิตวา ยังจีวรังปริพุตัง ตังยาวะเทวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมะกสวาตาตปะสริงสปะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะหิริโกปินะปฏิชาธนถัง ท่านทั้งหลายลองเปรียบเทียบ ลองเปิดหนังสือเปรียบเทียบดูสองบทนี้ จะมีข้อความที่แตกต่างเฉพาะช่วงต้น ช่วงต้นไม่กี่คำ แต่ช่วงท้ายนั้นจะมี ความหมายให้พิจารณาที่เหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องของจีวร แต่ในในบทที่แตกต่างกันก็คือบทยถาปัจจยัง ยถาปัจจยังปวัตมานัง ธาตุมัตตเมเวตัง ยะทิทังจีวรัง ตทุปปุญจโกจปุกโรธาตุมัตตโกนิสโตนิชีโวสุญโย สัพพานิปนะอิมานิ จีวรานิอธิคุชนิยานิ อิมังปูติกายังปตวาอติวิยะจิคุชนิยานิ ชายันติ ที่ยกให้ฟังนี้เป็นเรื่องของการพิจารณาเกี่ยวกับ เครื่องนุ่งห่มก็คือ จีวร ยกเพียงบทแรกให้ท่านทั้งหลายได้มองได้เปรียบเทียบ สิ่งที่เราท่องสิ่งที่เราสวดเป็นประจำ ท่านมีความหมายอย่างไร เพราะสวดเพียงสวดอย่างเดียวนั้น โดยไม่รู้ความหมาย เราก็อาจจะไม่มีความ ลึกซึ้งไม่มีความเข้าใจ แต่แท้ที่จริงนั้น ในบทบาลีที่พิจารณานั้นมีความหมายที่สำคัญ ความหมายที่สำคัญนั้นก็คือการ พระพุทธองค์ทรงสอนให้พิจารณา ให้มองถึง คุณค่า ของปัจจัยสี่ คุณคุณค่าแท้ ปัจจัยสี่นั้นทุกสิ่งทุกอย่างหรือไม่ใช่เฉพาะปัจจัยสี่ สิ่งที่แตกแขนงออกไปต่างๆนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มีคุณค่าแท้ มีคุณค่าเทียม คนบางคนนั้น มีตัณหาครอบงำอยู่ก็มองไม่เห็นคุณค่าแท้ของ สิ่งที่ตัวเองใช้ มองแต่คุณค่าเทียม เช่น เราจะมีนาฬิกาสักเรือน ส่วนมากก็จะมองที่ ความสวยงาม มีความสวยงาม มีราคา มองเป็นเครื่องประดับ ถ้ามีนาฬิกา ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ แสดงถึงฐานะ แสดงถึง ความเป็นคน มีอันจะกิน หรือแสดงถึงตำแหน่งแห่งที่อะไรต่างๆ ก็หาพยายามหานาฬิกาแพงๆมาสวมมาใส่ เป็นเครื่องประดับ แต่แท้ที่จริงแล้วนาฬิกานั้น สิ่งสำคัญสำหรับนาฬิกาก็คือการ บอกเวลา ถ้านาฬิกาเป็น มองเพียงเป็นเครื่องประดับ บอกเวลาไม่ตรง หรือนาฬิกาไม่เดิน ก็ไร้ความหมาย มีนาฬิกา แต่ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่ ก็ไร้ความหมาย เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญาก็จะเพ่งเวลาจะซื้อนาฬิกาทีก็จะเพ่งถึง นาฬิกาว่า มีคุณภาพแค่ไหนเพียงไร มีความ ทนทาน เที่ยงตรง อะไรหรือไม่ อย่างการมองสองอย่างเนี่ยมองที่เป็นเครื่องประดับ นั่นคือมองที่คุณค่าเทียม แต่ถ้ามองที่เวลาความเที่ยงตรงคุณภาพอะไรต่างๆนั้น นั่นมองที่คุณค่าแท้ หรือแม้แต่ในปัจจัยสี่ เครื่องนุ่งห่ม เครื่องนุ่งห่มของคนเราเนี่ย สิ่งสำคัญเพื่ออะไร แต่คนส่วนมากก็จะไปมอง จุดมุ่งหมายที่สำคัญ จุดมุ่งหมายสำคัญของการมีเสื้อผ้า เพื่อ ป้องกันความหนาวความร้อน เพื่อป้องกัน ลมแดด อะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากลมจากแดดจากสัตว์เลื้อยคลานอะไรต่อมีอะไรต่างๆหรือเพื่อปกปิดอวัยวะที่ควรสงวน แต่คนโดยทั่วๆไปก็จะมอง การใช้ เครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้า มองที่ความสวยงาม เป็นหลัก พอมองความสวยงามเป็นหลักบางครั้งก็ติด ในความสวยงาม บางครั้งก็ไม่ได้มองถึงความเหมาะ ความสมแก่วัยแก่ ภาวะของตัวเอง ไปมองที่คุณค่าเทียม หรือแม้แต่อาหารการกิน คนส่วนมากก็ไปมองว่าอาหารที่มี รสชาติอร่อย อาหารที่ถูกปาก อาหารที่มีราคาแพงอาหารที่ คนรู้จักกันโดยทั่วไป แต่อาหารบางอย่างก็ไม่ได้ มีคุณเป็นประโยชน์แต่อย่างใด บางคนก็กินตามแฟชั่นก็มี หรือการมองเสนาสนะที่อยู่ที่อาศัย แทนที่จะมองคุณค่าแท้ของบ้านเรือนของเราเออป้องกัน ป้องกัน ความหนาวความร้อนป้องกันขโมยขโจร ป้องกันสัตว์ร้ายอะไรต่างๆ แต่บางทีไปติดเพียงแค่ มองที่ว่า เป็นเครื่องประดับบารมี เกิดความสวยงามอะไรต่างๆ อันนี้คือการมองถึง คุณค่าแท้และคุณค่าเทียม เพราะฉะนั้นในทางพระศาสนาพระพุทธองค์จึงสอนให้เราพิจารณา ในการเกี่ยวข้องกับปัจจัยต่างๆ สอนให้เราพิจารณา ทั้งสามบท บทยถาปัจจยังภวัตมานังธาตุมัตตเมเวตังนี้ เป็นด่านแรก ก็คือสอนให้เราพิจารณา ปัจจัยสี่โดยความเป็นธาตุ สี่ แล้วก็โดยความเป็นของปฏิกูล ตามชื่อของมันธาตุปฏิกูละ ปัจเจเวคขณะ ก็คือบทพิจารณาปัจจัยสี่โดยความเป็น เป็นธาตุสี่ คือหมายความว่า จะเป็นเครื่องนุ่งห่มจะเป็นอาหารจะเป็น ที่อยู่ที่อาศัยจะเป็นหยูกยารักษาไข้ ทั้งหมดทั้งมวลนั้น มันก็เป็นการรวมตัวของธาตุสี่ทั้งนั้น ดินน้ำลมไฟ ไม่มีความเป็นเครื่องนุ่งห่มไม่มีความเป็นเสื้อไม่มีความเป็นกางเกง ไม่มีความเป็นจีวร ไม่มีความเป็นอาหาร นี่พิจารณาโดยความเป็นธาตุสี่ ในขณะเดียวกันก็พิจารณาให้เห็นเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก บทยถาปัจจยังนั้น เป็นบทที่ใช้สำหรับพิจารณา ในเวลา รับปัจจัยสิ่งของนั้นๆ เช่นเวลาเราบิณฑบาต หรือรับอะไรเราก็สามารถพิจารณายถาภวัตยถาปัจจยังภวัตมานัง ในปัจจัยที่เกี่ยวข้องจะเป็นจีวรจะเป็นอาหารจะเป็น เสนาสนะหรือว่าจะเป็นหยูกยารักษาไข้ อันนี้พิจารณาในเวลา เวลารับธาตุปฏิกูละปัจเจเวคขณะ ส่วนตังคณิกะปัจเจเวกขณะก็คือบทปฏิสังขายโยนิโส จีวรัง โยนิโส ปิณฑปาตังหรือเสนาสนังหรือกิลาริยเพชฌปริขาลัง ปฏิสังขายโยนั้นพิจารณาในเวลา ใช้สอยหรือในเวลาบริโภค เวลาเราจะฉันอาหารเราก็พิจารณาปฏิสังขายโยนิโส ปิณฑปาตัง ใช้สอยเครื่องนุ่งห่มปฏิสังขายโยนิโสจีวรัง ใช้สอยเสนาสนะปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนัง ใช้สอยหยุดยารักษาไข้ก็ปฏิสังขายโยนิโส คีลานปัจจยะเภสัชชะ ปริขาลัง บทนี้พิจารณา ในเวลาใช้สอย ในเวลาบริโภค อีกบทหนึ่งนั้นคือบท อตีตปัจเจเวกขณะ อตีตปัจเจเวกขณะก็คือการพิจารณาปัจจัย ตามศัพท์ก็อตีตะที่เป็นอดีต ใช้พิจารณาก็คือบทอัจฉมยา พิจารณาในเวลา หลังจากการรับหลังจากการบริโภค แล้ว บางทีในเวลารับไม่มีโอกาสพิจารณาหรือหรือเผลอสติลืมพิจารณา เวลาใช้เวลาฉันลืมพิจารณา ก็มาพิจารณาบท อตีตปัจเจเวกขณะเป็นบทสุดท้าย อัจฉมยาปัจเจเวกิตวา ยังจีวรังสำหรับจีวร อัจฉมยาปัจเจเวกิตวา จะเป็นอาหารจะเป็น เสนาสนะอะไรก็แยกประเภทไป เพราะฉะนั้นการพิจารณาบทอตีตปัจเจเวกขณะหรืออัจฉอัจฉมยาไอ อัจฉมยานี้ ท่านบอกว่า บางครั้งไม่ได้พิจารณาทั้งสองการ ก็มาพิจารณาบทอตีตปัจเจเวกขณะปิดท้าย จะเป็นหลังจากบริโภคแล้ว หรือในยามใดยามหนึ่งปฐมยามมัชฌิมยามหรือปัจฉิมยาม ก่อนอรุณขึ้น ถ้าเกิดว่าปล่อยให้อรุณขึ้นมาโดยไม่พิจารณา ทั้งสามบทบทใดบทหนึ่งเนี่ย ท่านบอกว่าตั้งอยู่ในฐานะเป็น อินะบริโภคก็คือ บริโภคหนี้ เป็นลูกหนี้เป็นมีหนี้สินที่ติดอยู่ เพราะการ บริโภคเพราะการใช้สอยปัจจัยโดยไม่ได้ พิจารณา เพราะฉะนั้น เราต้องรู้จัก พิจารณา ยถาปัจจยังไม่ได้ก็ ปฏิสังขายโยท้ายที่สุดไม่มีปฏิสังขายโยก็ต้องอัจฉมยาเหมือนเรามาสวด ในเช้ามืดนี้ก็เพื่อกันไว้ สำหรับ เราที่อาจจะไม่ได้พิจารณา ทั้งสองบท เพราะฉะนั้นบทปัจเจเวคขณะบท ทั้งสามบทนี้จึงมีความ สำคัญ ซึ่งจะได้ นำความหมายมาให้ท่านทั้งหลายได้ ได้รู้ว่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้เราพิจารณานั้น พิจารณาว่าอย่างไร มีความมุ่งหมาย อย่างไร เราจะได้ บริโภคใช้สอย ปัจจัยสี่นั้น ด้วยปัญญา ไม่ติดเป็นทาสของตัณหา มองที่คุณค่าแท้ไม่ใช่มองที่ คุณค่าเทียม ถ้าเราสามารถมองคุณค่าแท้ ของปัจจัยสี่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มอาหารการกิน ที่อยู่ที่อาศัยอยู่ยารักษาไข้ได้ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่เป็นภัยสำหรับตัวเรา นอกจากไม่เป็นภัยแล้วก็จะกลายเป็นสิ่งที่ส่งเสริม ทำให้เกิดความสะอาดบริสุทธิ์ กับ ภาวะของเรา นะครับเอาวันนี้ขอถวายเพียงแค่นี้